มาทำปกแฟ้มส่งคุณครูกันเถอะครับให้เราไปที่องค์ประกอบนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเส้นและรูปร่าง เลือกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ปรับรูปร่างแบบนี้เลย ไปที่ข้อความนะครับ แล้วก็เพิ่มหัวเรื่อง เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า port นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็น FC Safe Space Round นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เสร็จแล้วให้เราไปเปลี่ยนขนาดเป็น 175 นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับจัดตำแหน่งไว้ด้านบนนะครับทำซ้ำลงมาพิมพ์คำว่า folio ปรับขนาดที่ 101 เปลี่ยนสีเป็นสีนี้ แล้วก็ทำซ้ำลงมาพิมพ์คำว่าแฟ้มสะสมผลงานนะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็น FC Minimal เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเทาแบบนี้ ต่อไปแล้วก็มาใส่เงานะครับ ให้มัน smooth นะครับ ไม่เข้มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะเอาแบบนี้เลย เราก็จะเพิ่มความเป็นวิศวะเข้าไปนะครับ ก็จะเพิ่มเกียร์เข้ามานะครับ จัดรูปแบบแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีให้เข้ากับธีม port ของเรานะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งนะครับผมปึ๊บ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 ให้มันเข้าที่ประมาณนี้นะครับ เพิ่มความเข้มตัวอักษรนิดนึง เสร็จแล้วให้เราไปเพิ่มกรอบรูปภาพที่เป็นหกเหลี่ยมเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับขนาดนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มเส้นปะที่เป็นหกเหลี่ยมครับเข้ามาเช่นเดียวกัน ปรับขนาดตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ ย้ายไปไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเนาะ เราก็ดึงรูปภาพที่เราเตรียมไว้เข้ามานะครับ แล้วก็ย้ายไปไว้ด้านหลังทำซ้ำด้านบนลงมานะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยโรงเรียนนะครับ ปรับขนาดให้เหมาะสมเนาะ ท้ายก็ให้เราดึงรูปภาพเข้ามาใส่ ปรับตำแหน่งรูปภาพให้เหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ กดบันทึกวิดีโอนี้ไว้แล้วฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ